ตำรวจสน.อุดมสุขนะครับกรุงเทพมหานครได้รับแจ้งอุบัติเหตุนะครับรถส่งปูนซีเมนต์เบรกแตกนะครับได้เสียหลักพุ่งชนตู้โทรศัพท์สาธารณะและรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายอีกสองคันเกิดเหตุบนถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยวัดทุ่งลานนานะครับเขตประเวศกรุงเทพมหานครหลังรับแจ้งนะครับจึงประสานไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องเดินทางเข้าตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุนะครับพบรถบรรทุกปูนซีเมนต์ฮีโน่สีขาวนะครับหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งสาม กรุงเทพมหานครสภาพตะแคงข้างอยู่กลางถนนและได้ทับรถจักรยานยนต์ Honda Wave เสียหายทั้งคันและใกล้กันนะครับยังพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave หมายเลขทะเบียนออ่างจอจานรอเรือหนึ่งแปดสามกรุงเทพมหานครจอดอยู่นะครับ จากการสอบสวนนายประมวลนายศูนย์เนินนะครับอายุสี่สิบปีนะครับคนขับรถบรรทุกปูนซีเมนต์ได้ให้การว่าตนได้ขับออกมาจากซอยวัดทุ่งลานาเพื่อจะไปส่งจุดก่อสร้างที่ซอยอุดมสุขห้าสิบเอ็ดพอมาถึงที่เกิดเหตุนะครับซึ่งเป็นสามแยกรถของตนนะครับได้เบรกแตกทำให้ควบคุมรถไม่ได้จึงได้ตัดสินใจนะครับหักพวงมาลัยรถ จนพุ่งไปชนกับตู้โทรศัพท์สาธารณะนะครับที่ตั้งอยู่ข้างทางและรถจักรยานยนต์อีกสองคันได้รับความเสียหาย แต่โชคดีนะครับที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เบื้องต้นนะครับทางตำรวจจะทำการสืบสวนเพื่อหาสาเหตุอีกครั้งและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอก สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ